สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนอยู่กับผม Mr.Legends วันนี้ผมจะมารีวิวและแปลสกิลของเจ้าซุปเปอร์ไซยาโกฮัง Legend Limited ความหวังของโลกอนาคตที่จะต่อสู้กับมนุษย์ดัดแปลงนะครับผม ไปดูกันเลยครับว่าเจ้าซุปเปอร์ไซยาโกฮังจากโลกอนาคตตัวนี้จะมีสกิลอะไรให้ชมกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ มาพูดถึง tag character ของเจ้าซุปเปอร์ไซยาโกฮังกันก่อนนะครับผม โดยจะมี tag Hybrid Saiya Sun Family ซุปเปอร์ไซยาและ Future นะครับผม ส่วน Z Ability จะเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันพื้นฐาน Strike ให้กับ tag Future และ Hybrid Saiya นะครับผม และยังเพิ่มพลังป้องกันพื้นฐาน Blast ให้กับตัวละครที่มี tag Future และ Hybrid Saiya อีกด้วย ต่อไปผมจะพูดถึง Unique Ability ทั้ง 2 อย่างของเจ้า Super Saiya Gohan กันนะครับผม โดย Unique Ability อย่างแรกจะได้รับผลต่อไปนี้เมื่อเข้าสู่สนามรบนะครับผม ฝ่ายเราจะโจมตีความเสียหายแรงขึ้น 25% นาน 15 วินาที และยังโจมตีความเสียหายแรงขึ้นเพิ่มอีก 45% ยกเลิกไม่ได้ด้วยนะครับ และยังสูงได้ถึง 90% เลยทีเดียว ยังจั่วการ์ดเร็วขึ้นอีกหนึ่งระดับ และได้รับผลต่อไปนี้เมื่อมีสมาชิกในทีมเราตายไปนะครับผมจะจั่ว Special Art เป็นใบถัดไปทำงานได้ 2 ครั้ง และได้ buff ป้องกันการแพ้ธาตุนานถึง 15 วินาทีเลยทีเดียวทำงานได้ 2 ครั้งนะครับ และ Unique Ability อย่างที่ 2 เกิดผลต่อไปนี้เมื่อทำการ Cover Change ทำให้การโจมตี Blast ของศัตรูไร้ผลสุ่มทำลายการ์ดศัตรู 2 ใบ และได้รับผลต่อไปนี้เมื่อการโจมตีของศัตรูจบลง คือโจมตีความเสียหายแรงขึ้น 25% นาน 20 วินาที ลดความเสียหายที่ได้รับลง 30% ยกเลิกไม่ได้ แต่ทำงานได้แค่ครั้งเดียวนะครับ และยังฟื้นฟูเลือดอีก 40% เมื่อเลือดลดลงเหลือศูนย์ ง่ายๆก็คือถ้าโดนตัวที่ไม่มีความสามารถในการตัดเลือด โจมตีจนเลือดเหลือศูนย์ก็จะฟื้นฟูเลือดขึ้นมาอีก 40%เลยนะครับผม ต่อไปผมจะพูดถึงการ์ด art ทั้ง 4 ใบของเจ้าซุปเปอร์ไซยาโกฮังกันนะครับผม โดยใบแรก Strike Art จะฟื้นฟูเกจหลบ 10%เมื่อกดใช้งาน การ์ด Special Move โจมตีศัตรูด้วยพลังคลื่นเต๋าสร้างความเสียหาย massive ให้กับศัตรู และโจมตีความเสียหายแรงขึ้น 20%นาน 15 วินาทีเมื่อกดใช้งาน และศัตรูไม่สามารถกดใช้ Strike Art ได้นานถึง 5 วินาทีเมื่อโดนการโจมตี Special Move ของ Super Saiyan Gohan เลยนะครับ ส่วน Special Skill จะฟื้นคิ 50 หน่วยได้ buff ป้องกันผลทางลบและสถานะผิดปกตินาน 20 วินาที ลดความเสียหายครั้งถัดไปที่ได้รับลง 30% ทำงานจนกว่าศัตรูจะจบ combo เลยทีเดียว และยังโจมตีด้วยความเสียหายแรงขึ้น 20% นานถึง 20 วินาทีเลยนะครับ ว้าว มาถึงการ์ดใบสุดท้าย Ultimate Skill พุ่งเข้าโจมตีศัตรูระยะประชิดสร้างความเสียหายระดับ Massive เมื่อกดใช้งานจะได้รับผลต่อไปนี้นะครับผม โจมตีความเสียหาย Ultimate แรงขึ้น 40% นาน 3 วินาที ได้รับ buff ยกเลิกการฟื้นชีพของศัตรูเมื่อเลือดเหลือศูนย์นาน 3 วินาที และเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% โจมตีความเสียหาย Ultimate แรงขึ้นอีก 20% นาน 3 วินาที และยังมี Blast Armor ขณะพุ่งเข้าโจมตีอีกด้วยนะครับผม และความสามารถอย่างสุดท้าย Main Ability เมื่อกดจะจั่วการ์ด Ultimate Skill ขึ้นมือเป็นใบถัดไป ฟื้นคิ 50 หน่วยได้รับ buff โจมตีทะลุเกราะตัดความเสียหายของศัตรู 100% นาน 10 วินาที และศัตรูไม่สามารถกดใช้งาน Special Move และ Special Skill ได้นาน 10 วินาทีเลยนะครับผม ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีจัดๆเลยทีเดียว ได้เวลาไปชมรีวิว showcase ใน PVP ของเจ้าซุปเปอร์ไซยาโกฮังกันแล้วนะครับผม ในการลง PVP ครั้งนี้ผมจะใช้ในทีมฟิวเจอร์ในการลง PVP นะครับ ไปชมกันครับว่าเจ้าซุปเปอร์ไซยาโกฮังจะเก่งสักแค่ไหนครับผม ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตาแรกกันเลยนะครับผม เราเจอซุนแฟมิลี่นะครับผมมีโกฮัง LF ด้วยครับผมเซนไคขั้น 7 เลยทีเดียว เราจะไหวกันไหม ไปชมกันเลยครับว่าจะสู้ได้ถึงขนาดไหนครับผม เปิดประเด็นมาครับ เราเอาเบจิโต้ลงมาก่อนครับโอ้โหเขาล่อแดงมา 2 ตัวเลยครับผมกะจะมาตีซุปเปอร์ไซยาโกฮังเราให้ตายเลยใช่ไหมนี่ โอ้โห เราไปสี่แพ้ทางนะครับ บาสเปิดไปครับ เราหลบได้หลบไม่ได้เขาแท็บมาครับ เอาเราหลบได้แต่โดนการ์ดเขียวเขาไปครับ ตามด้วย special move มาโอ้โหเกือบครึ่งหลอดครับโอ้โหเราเปิดประเด็นได้ครับ มีแต่การ์ด special move กดไปเลยครับ บึ้มไปทีครับโอ้โหเกือบหมดหลอดเหมือนกันครับ ขโมยคิครับผม กดการ์ดเขียวขโมยคิมาก่อนครับ เปลี่ยนโต้บูลงมากดอู้ พลาดครับโอ้โหโดน โอ้โหโกฮังโอ้โหบาสแรงมากครับขนาด4แพ้ทางโอ้โหแต่ต่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม แต่บาสเขาแรงมากครับผมโกฮัง ยังไงครับ เขากดการ์ดเขียวมาเราแท็บไม่แท็บครับสไตล์ไปเลย สไตล์ไปรัวเขาเปลี่ยนโกฮังลงมาอีกครับ เราโกฮังเหลืองลงมาเล่นมั่งครับผม โอ้โหเขาเอาโกคูแดงมา cover change ไปครับโดนเตะไปทีครับ โอ้หลบพลาดครับ หลบบอลธรรมดา ต้องเอาซามัสมารับก่อนครับเป็นสีแพ้ทางอยู่ไม่ไหวครับ LF ก็ LF เถอะ เอาเบจิโต้ลงมาอีกครับโอ้โหเป็นสีชนะทาง ตานี้เบจิโต้นี่ต้อง the แบกโอ้โหโดน Rising Rush เลยครับ กำลังจะบอกว่า the แบกนะครับเพราะเป็นสีชนะทางถึง2ตัวเลยครับผม อุ๊ยแต่เราเดาถูกครับผมโอ้โหเกือบครับผมตัวแบกเกือบตายแล้วครับผม เราได้เปิดประเด็นไปครับสไตล์ไปรัวๆครับเขาเอาโกฮังลงมา เราก็ไม่อยู่ครับเราต่อเลยครับผมเหลืออีกบอลอีกลูกเดียวครับผมไม่ขึ้นมือทีจะกด Rising Rush แล้ว ก็ไม่ขึ้นเอาจนตายไปเลยครับผม กดรอเลยครับ พับกดไปไม่กดไม่ได้ครับติดเขาต่อยมาก่อนครับผมบาสมาอีกโอ้โหจะตายไหมครับเนี่ย โอ้โหแต่เรายังเป็นสีชนะทางครับยังพอสู้ไหวโอ้โหเอาโกฮังมาบาสอีกแรงจัดๆเลยครับ โอ้อยู่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนสามารถลงมาก่อนครับผม โอ้โหมือลั่นกด Strike Art อ้าวเป็นโชคดีของเราครับเขาไม่หลบครับผมเราใส่ไปเลยครับได้ Rising Rush แล้ว เราจะกด Rising Rush ไปเลยนะครับผม รอให้การ์ดหมดมือก่อนครับผม เอาให้สุดครับเอาให้หมดมือแล้วค่อยกดนะครับผม เอา ultimate ยัดไปก่อนดีกว่าครับผม RR เดี๋ยวค่อยยัดครับ จะตายไหมครับนี่สีแพ้ทางด้วย โอ้โห ไม่ตายครับผม นี่เราเบาหรือเขาถึกครับผม ตีไม่ตายครับโอ้โหต้อง strike จบไปครับผม เปลี่ยนโต้ลงมาดีกว่าครับสีชนะทางบาสไปเขาแท็บมาโอ้โหเสียจังหวะเกตหลบหมดแล้ว RR เราก็ยังไม่ได้กดเลยครับผม โอ้โหเกมนี้ยังไม่ได้กด RR เลยครับ Special Move ปะทะไปครับโอ้โหเสมอไปครับบาสไปเขาไม่หลบอ้าวเราก็สบายครับใส่เลยครับ RR ก็ไม่ได้กดครับเอา ultimate ยัดไปเลยครับผม เรียบร้อยอ้าว ออกซะแล้ว เดี๋ยวเราไปชมอีกตาครับผมยังไม่ได้เอาซุปเปอร์ไซยาโกฮังปิด LF เลยครับ มาต่อกันที่ตาที่2เลยนะครับผมหลังจากตาแรกเจ้าโกฮังไม่ได้ปิด LF นะครับผมเราจะมาต่อกันที่ตาที่2นะครับผม ตาที่2นี้เราเจอทีมฟิวเจอร์นะครับผมเป็นฟิวเจอร์สายแท้งนะครับผมมีไมค์มาคอย buff เลือดด้วยนะครับผม ไปดูกันครับว่าเราจะตีเขาเข้าหรือเปล่านะครับผม เปิดประเด็นมาเราเป็นสีชนะทางก่อนนะครับผม ใครได้เปิดประเด็นไปก่อนเราได้เปิดประเด็นไปก่อนครับผม เขาโกฮังเหลืองลงมา cover change โอ้โห ทำให้บาสไร้ผลนะครับผม การ cover change ของเจ้าโกฮังซูเปอร์ไซย่า แต่เราหลบได้แล้วเราสวนกลับไปครับผม ยาวๆครับบาสไป เขาเปลี่ยนโกคูลงมาครับโกคูแบ็ก เราโกฮังเหลืองลงมาเล่นบ้างครับผม โอ้โหมานาหมดเลยฮิหมดเลยครับผมไม่ใช่มานา เรากดการ์ดเขียวรีไปแล้วนะครับผม ไต่ต่อไปเลยครับผม เดี๋ยวเราจะยัด RR ใส่ไปเลยดีกว่านะครับผม เพื่อความปลอดภัยดีไหมครับ กดไปเลยครับเขาจะเปลี่ยนตัวไหมครับอ้าวอย่างนี้ โกฮังก็เป็นศพสิครับผม เอ้ยไม่เป็นศพดิเพราะเจ้าโกฮังตัวนี้มันมี คืนชีพตอนเลือดเหลือศูนย์ครับผม แต่เล่นมาครึ่งเกมแล้วผมเพิ่งสังเกตว่า เอาตัวเดียวกันลงเหมือนกันเป๊ะเลยครับผมทั้งสองทีมผมก็ว่าอายุทำไมตีตัวเหมือนกันเลยครับผม โอ้โหแต่เราเป็นสีชนะทางอยู่เขาตีเราไม่ค่อยจะเข้าเลยครับผม เขาหมดแล้วโอ้โหเมื่อกี้หลุดครับผมแต่หลบไม่ทันไม่คิดว่าเขาจะหลุดครับแปลงร่างไปก่อนครับยังพอรับ damage ไหวอยู่ เขาเปลี่ยนโกคูแบ็กลงมาแปลงร่างบ้างโอ้โหเขาเลือดเยอะกว่าเราถึกกว่าเราเป็น โหเลยครับผมเพราะเขามีไมค์ในการ buff เลือดของทีมฟิวเจอร์ครับผมแต่ผมไม่มีครับผมสายตีครับ ตีขี้แตกขี้แตกครับผมบาง จัดๆครับ อุ้ยเราโดนเปิดประเด็นมาโอ้โหก็แรงอยู่เหมือนกันนะนี่อู้แหลกแหลกทำไมแหลกแบบนี้โอ้ไม่ โอ้โหเกือบตายแรงมากครับต้องเอาโต้ลงมารับก่อนถึงจะเป็นสีแพ้ทางก็ยอมครับผม เพราะเดี๋ยวโกฮัง LF จะตายแล้วจะแย่เอาครับผมเรามารีวิวโกฮังนะครับผม เปิดไปเลยครับไม่เป็นไรสีแพ้ทางเราก็ยังพอไหวครับเอาโกคูแบ็กลงมาดีกว่าครับสีเดียวกันยังพอตีกันเข้าอยู่ครับผม กดอาบิไปครับ ไต่ไปเลยครับเราจะไม่กดบาร์นะครับเดี๋ยวเขาเอาโกฮังลงมา cover change อีกครับหรือไม่ก็เบจิโต้นั่นไงเอามาจริงๆด้วย เขากด ultimate มาแล้วใส่มาเลยเราก็หลบสิครับแบบนี้ใส่มาท่งๆแบบนี้ใครก็หลบได้ครับผม ใส่ไปเลยครับสีชนะทางเอ้าโอ้โหเราหลุดครับโอ้โหดีนะครับเขาไม่หลบไม่ทันครับผมเมื่อกี้เราสไตล์หลุดนะครับ โอ้เราไม่มีเกจหลบต้องเปลี่ยนตัวลงมาครับ เอาเกจหลบ สไตล์ไปปิดไปเลยครับโกหังเรียบร้อยตายไป โอ้ เราไม่มีเกจหลบโอ้โหหลบไม่ได้เขาไลซิ่งรัดยัดมาเลยโอ้โห จะหลบยังไงนี่เกจหลบก็ไม่มี โอ้โหอ้าวแต่เราเดาถูกครับผม สวนไปทีกด Special Move ยัดหน้าไปเลยครับโอ้โหเขาหลบได้เราหลบซ้อนอีกที สวนกลับไปครับกดการ์ดเขียวรีคิมา และกด RR ยัดไปเลยเรียบร้อยครับไม่น่ารอด เขาจะเดาการ์ดเราถูกไหมครับ อ้าว เรียบร้อยสีงานนี้เป็นศพไปอีกหนึ่งครับผม เราจะได้เอาโกฮังปิด Legendary Finish ไหมครับผมเรากดมาแล้วเครื่องหมายตกใจกด Ultimate ยัดไปเลยครับผม เรียบร้อย ถ้าปิดก็ยังถือว่าทำได้สวยงามอยู่นะครับผม ปิด Legendary Finish ไปเลยครับผม โกฮังจากโลกอนาคต ความหวังของโลกอนาคตเพียงหนึ่งเดียวครับผม ชนะไปสบายๆครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมหลังจากได้ดู skill และชมรีวิว showcase PVP ของเจ้าซุปเปอร์ไซย่าโกฮังไปกันแล้วพร้อมจะไปเปย์เพชร ล่าเจ้าซุปเปอร์ไซย่าโกฮังมาครอบครองกันหรือยังนะครับผมคลิปนี้อาจจะพอช่วยเพื่อนๆพอจะตัดสินใจที่จะไปตามล่าเจ้าซุปเปอร์ไซย่าโกฮังตัวนี้ไม่มากก็น้อย เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อๆไปก็ลองคอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอันไหนที่ผมทำได้ผมจะจัดให้เลยนะครับผม ผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับและสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ
P J.